ให้ดูลายของ
เปิดไฟ เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีชุดชากาแฟน้ำดื่มนะคะ เตรียมไว้ให้เรา นะคะ แล้วก็ที่นอน แบบนี้ค่ะ มีโต๊ะนั่งทำงานให้นะคะ แล้วก็มุมพักผ่อน2เตียงค่ะนี้ นี่ค่ะโรงแรม เราอ่านว่าวังทองนะคะ แต่ว่าเขาจะออกเสียง วังทงนะคะ ประมาณอย่างนี้ นะคะ อันนี้ก็ตรวจสอบห้องพักนะคะ ประมาณนี้เลย นะคะ ปึ๊บ ม่านลงมาจ้า ปิดไปเลยค่ะ และในส่วนของห้องน้ำ มีอะไรให้บ้างนะคะ ภายในห้องน้ำก็จะมีแก้วน้ำนะคะ ตรงนี้มีแปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ แล้วก็หวีนะคะ หมวกคลุมผม cotton bud นะคะ ตรงนี้ก็จะมีสบู่นะคะ ผ้า นะคะ ปลั๊กไฟจะเป็นนี่เลย แบบนี้ค่ะ มีกระจก พร้อมนะคะ มีตะกร้าผ้า แล้วก็เรียบร้อยปิดประตูนะคะ โอเคค่ะ จบการรีวิวห้องพัก แต่เพียงเท่านี้ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะคะ บรรยากาศเช้าวันนี้นะ
ทำวิดีโอเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ผัด กะหล่ำครับ มีไข่ดาว มีข้าวต้มครับ แล้วก็กุนเชียงทอด